Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
เป็นยังไงนนท์ดีมั่นใจเลยนะว่าถ้าเดินเผินๆหรือขับรถผ่านเผินๆเนี่ยคนจะไม่รู้เลยว่าที่นี่เป็นร้านทำเล็บ
โห โอ้โหแน่นอนเลยนี่เดินมานี่เหมือนกับอยู่ในปราสาทอะ
อ้าวใช่
ปราสาทใหญ่ๆอะไม่รู้เลยจริงๆแต่ว่า จะมีเจ้าหญิงหลงเหลืออยู่แถวนี้ไหมนะ ไม่น่ามีนะ
ไปมองไกลๆทำไมล่ะนนท์ มองใกล้ๆสิพอได้ไหม เจ้าหญิง
เออช่าง มันเถอะเรื่องเจ้าหญิงอะว่าแต่ที่เนี่ยเซ็กซี่บิสกิตอะ เขามีอะไรเด็ดบ้างอะ
เขามีเยอะเลยแหมแต่ขอจะสวยเป็นเจ้าหญิงนิดนึงก็ไม่ได้จะบอกให้นะว่าที่ Sexy Biscuit เนี่ยนะนอกจากจะมีเฉดสีทาเล็บทั้งหมด500เฉดสีใช่ไหม
อืม
เขายังมี นวดหน้า
โอ
ทำหน้านวดหน้านะคะแล้วก็จะมีแว็ก
้
ใครที่แบบว่าไม่ชอบขนรกรุงรังนะก็มาแว็กออกแล้วที่สำคัญพอเสริมสวยเสร็จแล้วยังหิวใช่ไหมที่นี่เขาก็ยังมีร้านอาหารกึ่งบาร์ด้วย
มีแว็กด้วย อืม จริงป่ะ
จริง
โห
นี่นะถ้ามีแฟนแนะนำขอให้มาทิ้งไว้ที่นี่เลยนะตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มร้านเปิดอย่าร้านปิดรับรองว่าผู้หญิงอยู่ได้
จริงเหรอโอ้โหนี่มันคงต้องเป็นสวรรค์ของผู้หญิงแน่ๆเลยแล้วถ้าเกิดนนท์อยากมาแว็กขนจักรแล้บ้างได้ไหม
จริง ยินดีค่ะ โอเคไหมถ้าไม่อยากเก็บไว้ก็มาแว็กก็ได้
จะแว็กทำไม <laughs> เออ
แต่วันนี้ต้องจ่ายตังค์ให้เต็มที่นิดนึงนะ
เฮ้ยแล้วงี้นนท์เป็นคนจ่ายตังค์อะ แล้วคนจ่ายตังค์ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเหรอ
คนจ่ายตังค์เหรอไม่ต้องเลือกหรอกให้ผู้หญิงเลือกก็โอเค โอเคโอเคมันจะดูไม่แฟร์ให้เลือกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเฉดสีทำเล็บ
โอเค แม่มาทำเล็บทั้งที
มาทำเล็บ
ถ้างั้นขอเป็น สีเขียวสีเดียวกับมาตรวัดรถของคณะแจ๊สไฮบริดได้ปะ
สบายเพราะว่าที่นี่เขามีตั้ง500เฉดสี ทำไมจะทำไม่ได้
ถ้าเกิดว่าทำไม่เหมือนใจเองนะ
อ้าวมั่นใจว่าไม่จ่ายเองแน่นอนค่ะคุณ ผู้ชมเลย
Today I don't feel like doing anything.
โอเค
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on.
Throw my hand in my pants.
เป็นไงคะ สวยไหมคะ แต่จะสวยแบบนี้ก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนที่ชอบทำเล็บเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการทำเจลเนี่ย เราจะต้องเอานิ้วเข้าไปอบในรังสี UV เพราะฉะนั้นควรทาครีมกันแดดก่อนที่จะทำเล็บนะคะ เพื่อป้องกันรังสี UV แล้วที่สำคัญควรทาบำรุงมอยเจอไรเซอร์ที่มือหรือว่าที่เล็บ จะได้มีมือแล้วเล็บที่สวยงามตลอดไปค่ะ คุณนายอู้งานนะคะหลับ ฝากคำถามกับคุณผู้ชมเร็วค่ะ
อ๋อโอเคเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วสวยแล้วเห็นไหม
โอ้โห
เตรียมเสียตังค์ได้แล้วจ้ะ
ในช่วงนี้นะครับผมมีคำถามให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับร่วมสนุกกันด้วยนะฮะใครที่อยากจะตอบคำถาม มาฮะได้ตอบแล้วครับผม ช่วงที่ขับขี่แบบประหยัดน้ำมันสูงสุด มาตรวัดจะแสดงผลสีอะไรระหว่างข้อ 1 นะครับ สีน้ำเงิน ข้อ 2 สีเขียว ส่งคำตอบเข้ามาได้เลยนะครับที่ SMS เบอร์ 4221939 เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆด้วยนะครับ ที่นี่ Sexy Biscuit เย้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่
มาได้ทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครับผมที่นี่ทองหล่อซอย
กี่โมง ใช่ค่ะ
5 ครับ
ไม่ว่าจะทำเล็บนวดหน้าทำสปาแว็กหรือว่าหิวข้าวทานอาหารเรียนเชิญนะคะ
ครับผม
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือเรื่องราวของรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid นะครับ ที่จะพาคนรุ่นใหม่อย่างเราๆไปสัมผัสกับประสบการณ์อินเทรนด์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายอย่างที่เขาพูดไว้จริงๆครับ Honda Hybrid ชีวิตทันสมัยใครก็ไฮบริดได้ แถมเขายังจัดเต็มเรื่องความมั่นใจให้อีกระดับ ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มเป็น 10 ปีเต็มด้วยแม้ได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปไฮบริดกันที่ไหนกับรถยนต์ Honda Hybrid รุ่นใดต้องติดตามนะครับ